โอ ยูเอ็มพีค่ะที่แบบว่าคนว่าบ้านแตกทานแล้วว่าคือเด็กลงนะคะอันนี้คือมีที่บูธเราด้วยอันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะแบบไลท์เอาเวนั่นเองค่ะที่มาในรูปแบบเม็ดเนาะทุกคนทานง่ายด้วยค่ะนอกจากนี้เนี่ยค่ะที่บูธเองค่ะยังมีเครื่องค่ะที่เป็นเครื่องตรวจหน้าขนาดพกพาด้วยอันนี้ใช่ไหมคะ
ได้ไปถ่ายกับคนสวยเด้อ
ขอดูหน่อยนี่ต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยนะคะสามารถดูได้ว่าเราวันนี้ทากันแดดมาไม่เคยเหมือนกันเรียกเลยค่ะมีเครื่องให้ลองดูวันนี้ แล้วก็สอง อ่า โอเคแสดงว่าดีแล้วใช่ไหมคะโอเคเพราะว่าทาฉ่ำเลย อ๋อใช่ใช่ใช่จริงด้วยเฮ้ยอันนี้ว้าวอันนี้มีจำหน่ายขายไหมคะ สนใจนะคะแวะมาที่บูธของกันแดดได้นะคะเพราะว่า จิ๋วแต่แจ๋วนะวันนี้คุณทากันแดดหรือยังบางคนทามาแล้วหน้าทาแล้วหูทาถึงหรือเปล่าคอทาถึงไหมบางทีเนี่ยทุกคนค่ะ test ได้เชิญเลยค่ะนะคะอยากให้ลองที่ครีมกันแดดนะนะคะมีเนื้อครีมกันแดดให้ลองด้วยและไปส่องดูที่กระจกจิ๋วๆอันนี้ค่ะไปส่องปุ๊บรู้เลยว่าคุณทากันแดดเนี่ยทั่วหน้ามาหรือเปล่าบางคนทาหน้าเลยทาคอค่ะนะคะอันนี้ต้องระวังเนาะนะคะทาแล้วเนี่ยต้องถามพี่อีกพอดีเราค่ะสนใจเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าที่บูธเนี่ยโอ้โหรวบรวมไว้นะคะมีกิจกรรมด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ไลท์เวค่ะที่บอกว่ากินนะแล้วยังนะคะวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเท่านั้นนะคะที่ลงไปด้วยค่ะเรนไฟค่ะจากธรรมชาตินะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยทั้งเบต้าแคโรทีนลูทีนซีเซตินนะคะแล้วก็ไลโคปีนด้วยค่ะนะคะแล้วก็ยาประสานคุณค่าค่ะนะคะทำงานร่วมกับนะคะโทโคไทรอีนอลค่ะซูเปอร์วิตามินอีค่ะที่มีสาร antioxidant นะสูงกว่าวิตามินอีทั่วไปค่ะถึงหก ค่ะแล้วสามารถดูดซึมนะคะได้ดีกว่าไทรทองทั่วไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเป็นการนะคะไลท์เอาเวแบบเล็กนี้นะคะเหมาะมากกับคนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำจากแดดผิวไวต่อแสงมีกิจกรรมกลางแจ้งเป็นประจำนะคะหรือว่าเจอแสงสีฟ้าเล่นในแพลตเล่นมือถือหรือว่าไลฟ์ต่างเนี่ยจากหน้าจอมือถือหน้าจอคอมหรือว่าหลอดไฟนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่แพ้กันแดดนะทาแล้วสิวขึ้นนะคะคุณกินไปเลยกันแดดได้ทั้งตัวค่ะนะคะขอบคุณจากข้างในเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะที่ใช้ก็พูดเนาะกับผลิตภัณฑ์นะคะรีนารีอุดมไปด้วยสารเบต้ากลูแคน ที่ปกป้องนะคะฟื้นฟูผิวนะคะจากการเผชิญแสงแดดแล้ว มลภาวะด้วยจะรอให้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ Fresh Orange Complex นะคะ ทุกท่านค่ะจะหมดปัญหากวนใจนะคะด้วยสารสกัดจากส้มแดงค่ะที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยแลดูขาวกระจ่างใสด้วยนะคะเอาล่ะเราพาไปดูสามบูธด้านหน้าแล้วนะคะทางบูธที่ใครอยากผิวกระจกนะคะรีสโกรด้านหน้าเลยค่ะนะคะอย่าลืมนะลงทะเบียนสองร้อยท่านแรกมีคูปองเนี่ยไปตรวจสภาพผิวหน้าได้หรือใครที่อยากว่าหุ่นสวยหุ่นปังแบบคุณลิเดียก็ไปดูนะคะหุ่นปังของเขาได้และแวะมาที่บูธนะคะกันแดดได้เลยนะคะช่วงแรกนะคะก็ขออนุญาตพักเสียงสักครู่นึงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่าน เข้าสู่งานประชุมสัมมนาทางธุรกิจ หรืองานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีกิฟฟารีน Vision Aura สองพันยี่สิบสี่ โดยภายในงานมีบูธผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ท่านได้เลือกชม ซึ่งท่านจะได้รับความรู้และทดลองผลิตภัณฑ์ รวมถึงมีกิจกรรมให้ท่านได้ร่วมสนุกมากมาย เพื่อลุ้นรับของรางวัลค่ะ เรียนเชิญนะคะ เมื่อทุกท่านเสร็จภารกิจแล้ว จากการลงทะเบียนและการรับประทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมตามบูธต่างๆได้เลยค่ะ จุดลงทะเบียนอยู่หน้าฮอสองห้องคณะสองเมื่อท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ท่านจะได้รับคือ หนึ่ง บัตรเข้างาน สอง สติกเกอร์ติดบัตรเลขที่นั่ง แนะนำให้ท่านติดกับบัตรเข้างานไว้เลย สาม wristband เมื่อท่านได้รับแล้ว แนะนำให้ติดที่ข้อมือเพื่อป้องกันการหล่นหายค่ะ สี่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ดีจูโกรแบบทดลอง เป็นซีรั่มผิวเข้มข้นเพื่อผิวสองเงา glow ใสดุจผิวกระจก ห้า บัตรคูปองรับประทานอาหาร จุดรับประทานอาหารอยู่บริเวณชั้นสามข้างบันไดเลื่อน
แต่ถ้าเราใส่อันเดียว
อยู่ที่ข้างฮอหนึ่ง ห้องพิรัตหนึ่งท่านสามารถนำคูปองไปใช้ที่ห้องอาหารชั้นสามได้เลยนะคะ
แต่เราจะมีขนตาต้องเริ่มลงที่เป็นซิลิโคนนะ
รายการที่หกเป็นกาแฟค่ะ มีจุดบริการน้ำดื่มน้ำร้อนเพื่อชงกาแฟ อยู่บริเวณหน้าฮอหนึ่งห้องพิรัตหนึ่ง ภายในฮอ มีตู้กดน้ำไว้บริการใกล้ประตูสามจุด หากท่านใดยังไม่มีบัตรเข้างาน สามารถซื้อบัตรได้ที่จุดลงทะเบียนหน้าฮอสองห้องพิรัตสองค่ะ สำหรับจุดลงทะเบียนบัตรทอง บัตร วี ไอ พี และบัตรแพลทินัมสามารถลงทะเบียนได้ที่ข้างฮอสามห้องพิรัตสามค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะอยู่บริเวณด้านลิฟต์ซึ่งมีไว้บริการเป็นจำนวนมาก จุดพยาบาล อยู่โซนทางออกฮหนึ่ง ใกล้ทางเดินบันไดเลื่อนค่ะ จุดแสดงบัตรจอดรถและจุดฝากของอยู่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บริเวณข้างฮหนึ่งหน้าห้องพิรัตหนึ่ง เน้นย้ำในเรื่องของ บัตรจอดรถนะคะ ท่านใดที่นำรถมานะคะ สามารถแสดงบัตรจอดรถได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บริเวณข้างฮหนึ่งหน้าห้องพิรัตหนึ่งค่ะ ขณะนี้ภายในฮอลล์ได้เปิดแล้ว ขอความร่วมมือทุกท่านไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปภายในฮอลล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า lip liner ค่ะเราเราก็จะเก็บไม่ให้มันดูให้มันเห็นช่องว่าง
ให้มันด
ใช่ ใช่ให้ให้ให้มันดำถ้าถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเห็นช่องว่างเราไม่
ความอดทนสูง
แล้วมาแต่งหน้าต่อไป
คนสกลนครก็คิดถึงอาจารย์นะ
อยากได้เป็นลูกสะใภ้ใช่ไหมคะแม่เลี้ยงภาคเหนือ
เข้าอยู่เนี่ย
แล้วแต่เรา แล้วแต่ค่ะใส่ก็จะสวย จะไปตาล่างมาฟ้อง
มันติดความ
ว่าจีเป็นลูกหลานใช่ไหมคะต้องสวนลำไยทั้งสวนเลยนะคะ ค่าตัวนะก็ขายสวนลำไยมาทั้งหมดเลยนะ
เราจะยกตำแหน่งให้
ขอต้อนรับนักธุรกิจชุมชนทุกท่านเข้าสู่งานประชุมสัมมนาทางธุรกิจหรืองานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีมุสลิม Business Forum ทูเทาซันทเวนตี้โฟร์ ภายในงานบรรลุผลิตภัณฑ์ให้ท่านได้เยี่ยมชม ที่ท่านจะได้รับความรู้และทดลองผลิตภัณฑ์
ว่าวันนี้แม่กินอะไร
รวมถึงเห็นกิจกรรมที่ท่านร่วมสนุกด้วยนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมาย ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเสร็จภารกิจหลังจากการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมความรู้ต่างๆได้เลยค่ะ จุดลงทะเบียนจะอยู่หน้าฮสองหน้าห้องพีอาร์สองเมื่อท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาได้ตามคูปองของห้องน้ำสองเคาน์เตอร์
ให้แม่พาไป
ที่นั่งและนำแก้วของมาล้างห้องน้ำไว้ได้เลยค่ะ สาม เหรียญแดงหากท่านได้รับแล้วแนะนำให้ติดที่ข้อมือได้เลยค่ะ สี่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ เดโกโก จากน้ำบอลเป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นเพื่อผิวฉ่ำเงามีความใสอุดผิวสนิท ห้า บัตรคูปองรับประทานอาหาร จุดรับประทานอาหารจะอยู่บริเวณชั้นสามขึ้นบันไดเลื่อนด้านข้างมหนึ่งหน้าห้องพีอาร์หนึ่งท่านสามารถนำคูปองไปใช้ที่ห้องอาหารชั้นสามได้เลยนะคะ สำหรับพี่น้องชาวมุสลิมก็จะมีอาหารฮาลาลไว้ให้บริการด้วยเช่นกัน ขณะนี้อาหารชั้นสามเปิดให้บริการแล้วนะคะ หากท่านใดมีความประสงค์จะรับประทานอาหาร สามารถขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสามเพื่อใช้บริการได้เลยค่ะ และสุดท้ายรายการที่หก
กาแฟนะคะ จะมีจุดบริการน้ำดื่มหรือน้ำร้อนเพื่อชงกาแฟอยู่บริเวณหน้ามหนึ่งหน้าห้องพยัคฆ์หนึ่งและภายในฮอลล์จะมีตู้กดน้ำไว้บริการด้วยขอบคุณค่ะ หากท่านใดยังไม่มีบัตรเข้างานนะคะท่านสามารถซื้อบัตรได้ที่หน้าฮสองหน้าห้องพยัคฆ์สอง จุดลงทะเบียน วี ไอ พี บัตรทองบัตรดิจิทัลสามารถลงทะเบียนได้ที่ข้างฮสามหน้าห้องพยัคฆ์สามนะคะ ในส่วนของห้องน้ำจะมีบริการอยู่ด้านลิฟต์ซึ่งมีไว้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ ในส่วนของจุดพยาบาลนะคะจะอยู่ตรงทางออกฮหนึ่งใกล้ทางเดินบันไดเลื่อนค่ะ จุดแสดงบัตรจอดรถและจุดรับฝากของอยู่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บริเวณด้านข้างฮหนึ่งหน้าห้องพยัคฆ์หนึ่ง
สเปอนเซอร์ไว้เลย เออ อยากเข้ามี เดี๋ยวจะไปลง
ขณะนี้ภายในฮอลล์ได้เปิดให้บริการแล้วนะคะ ขอ